นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สวัสดียามเช้านะคะเช้านี้เมย์ก็จะพาปั่นเลาะนะคะชมธรรมชาติบรรยากาศนะคะ สดชื่นสองข้างทางไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะเลาะนะคะชมธรรมชาตินะคะแวะวัดแวะอะไรที่เราอยากไปนะ <laughs> เจออะไรเจออะไรเราก็แวะนะคะเพื่อนๆค่ะไป ก็ รอทำคลิปนะคะ บรรยากาศ สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนาป่าตาลไปเรื่อยๆนะคะ นี่จะเป็นน่าจะเป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เปิดนะคะยังไม่เปิดเป็นทางการนะคะ ก็กำลังกำลังทำอยู่นะคะ ก็ น่าจะเปิดเร็วๆนี้เนาะ Open Now นะคะนี่นะคะ บอกไว้แล้ว Open Now นะคะเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ ก็ ไว้เมย์จะก็มาอัปเดตรีวิวให้ดู ไปเรื่อยๆ ถ้าเปิดนะคะ โปเตโต้นะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะเมย์ก็ปั่นเลาะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆทำคลิปเก็บไว้ส่งงานที่อยู่นะคะ วันไหนที่เราไม่ว่างมานะคะ เราก็จะมี จะมีคลิปลงนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เลาะชมทุ่งชม วัดชมแม่น้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศ ธรรมชาติสองข้างทาง ไปด้วยกันกับเมย์นะคะ ชม วิถีชีวิตนะคะ ชาวบ้านสองข้างทางนะคะนี่ ข้างหน้านี้มีวัดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ จะมาวัดกันนะคะ ดูที่ว่าวันนี้ วัดแรกเมย์จะได้แวะที่ไหน ก็แวะลายทางมาเรื่อยมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แวะลายทางมาเรื่อยๆตรงไหนชอบก็แวะนะคะ แวะชมทั้งทุ่งนาชม วัดนะคะชมแม่น้ำ ยามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะ นี่น่าจะเจอวัดแล้วหนึ่งวัดนะคะ ดูซิว่า <laughs> เบรกกระทันหัน <laughs> เบรกกระทันหันนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ยังมองไม่เห็นวัดนะคะ ตอนนี้เห็นแล้วนะคะ เป็นวัดนะ น่าจะเป็นวัดไก่เตี้ยหรือเปล่า วัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆ ไป ต้องดูรถก่อนนะคะ วัดไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะมา ชมนะคะ <laughs> วิวทิวทัศน์นะคะ ธรรมชาติ เป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดไก่เตี้ยด้วยกัน กับเมย์นะคะ ฮ่า พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะ มัวไปแวะลายทางกันนะคะ กะว่าจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ริมแม่น้ำก็กลายเป็นว่ามาสายนะคะ แวะมาตลอดทางค่ะ ไปจ้ะ ได้ยินเสียงเรือแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปชมบรรยากาศนะคะ ภายในวัดนะคะ แล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะคะ นี่นะคะ มีน้องบัวน้อง น้องควายน้องควายด้วยนะคะ ก็ ที่คนเขาถ่ายชีวิตมานะคะเพื่อนๆค่ะ น้องควาย ก็ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โชคดีของน้องนะ นก <laughs> นกนะคะ นกเอี้ยงก็มาเลี้ยงควายเฒ่ากันนะคะนู่นนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มลานเลยหนุนบินกันนะคะโอ้โห นี่นะคะ มีวัวน้อยด้วยค่ะ มีวัวน้อยด้วยนะคะ มีวัวน้อย ตัวน้อยด้วยนะคะ นี่นะคะ หรือไม่ใช่ หรือว่าเป็นกอง กองกองกองขี้วัว <laughs> อยู่ไกลนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ซูมเข้าไปนะคะ กลัวน้องตื่นนะคะ น่าจะเป็นไม่ใช่ลูกมันนะคะ น่าจะเป็น อ๋อ ใช่นะคะ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้วนู่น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 เห็นแล้วเมื่อกี้อ่า เออ หลบมุมกล้องนะคะ มองไม่ชัดนี่นะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วนะคะ เราก็เขาลูกอ่อนนะคะ เขาลูกอ่อนนะคะ เมย์ก็เลยไม่เข้าใกล้นะคะ อยู่ห่างๆนะคะ ไปไปไป ไปชมบรรยากาศ ภายในวัดแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆ เมย์ว่าจะมาถึงวัดแต่เช้านะคะ ก็ จะมาชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ ช่วงเช้านะคะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ จะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า สายจนได้นะคะ สายจนได้ก็แวะนะคะ แวะ แวะทุ่งนา แวะทุ่งนามาเรื่อยๆนะคะ นี่มีเรือมาพอดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะก็ที่นี่นะคะนี่นะคะกำลังล้างทำความสะอาดนะคะวัดไก่เตี้ยนะคะก็เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ นี่มีเจดีย์ทองนะคะ แล้วก็ จะมี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะท้าวเวสสุวรรณ ก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เห็นอย่างนี้เมย์มาครั้งแรกขนลุกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไป เดี๋ยวเมย์ไปจอด รถแอบไว้ก่อนนะคะ นี่ พระท่านก็เพิ่งกลับจากบิณฑบาตนะคะ ก็ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เอารถใหญ่ไปนะคะ นี่จะมีท่าจอดพักเรือด้วย เดี๋ยวเมย์จะจอด จอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะเดิน จะเดินเท้าเข้าไป ริมแม่น้ำกันนะคะ ว้าว <laughs> หมาก็เยอะนะคะวัดวัดเก่าแถวนี้เพราะว่าไม่ได้เป็นวัดเปิดให้สำหรับแบบเป็นการแบบท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าใครจะเข้ามา ชมมาทำบุญอะไรได้นะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดเป็นพุทธกิจเต็มตัวนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเงียบนะคะ นี่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามยามเช้านะคะ เมย์ว่าจะมาถึงแต่เช้าจะได้พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะ ก็สายจนได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช้านี้ที่ หน้าวัดนะคะ <laughs> ไก่เตี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นยามเช้านะคะนี่นะคะวังปลาหน้าวัดไก่เตี้ยนะคะ เออก็มีเรือนะคะมีเรือสินค้านะคะลากจูงสินค้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะมาชมวิวบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามเช้ากับเมย์นะคะ นี่บริเวณวัด มีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะด้านนู้นนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสดชื่นนะคะ สดชื่นยามเช้า ซูมไว้ก็จะเวียนหัวนะคะเพื่อนๆนี่ ฮ่า สดชื่นจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศเนาะ ริมฝั่งแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าน้ำก็ยาวไปนู่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมีโรงเรียนอยู่ภายในโรงบริเวณวัดด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะโบสถ์เปิดหรือเปล่านะคะ จะเข้าไปไหว้ หลวงพ่อนะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาสู่บรรยากาศยามเช้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันกับเมย์นะคะหน้าวัดไก่เตี้ยนะคะนี่นะคะ ชมบรรยากาศชมเรือสินค้านะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ตลอดมานะคะ ก็ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย